สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังอีกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจักจิตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรเรื่องนี้ แต่ว่าจำไม่ได้จริงๆมันมีชื่อเรื่องนะพ่อเคยเล่าให้ฟังตอนเป็นเด็กน้อย มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งผู้หญิงคนนี้นะเป็นแบบเรียกว่าเป็นสาวงามประจำหมู่บ้าน เป็นที่หมายปองของผู้ชายทุกคนที่หนุ่มๆในหมู่บ้านว่างั้นเถอะ แม้แต่หนุ่มต่างหมู่บ้านต่างถิ่นมาเห็นก็ โอ้ยงามแท้ๆเนาะชอบแต่ผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> ในหมู่บ้านนั้นก็มีไอ้หนุ่มคนหนึ่ง ที่แบบโอ้ยหมายปองสาวๆคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย หมายตามานานน่ะแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้เหร่ไง ขี้เหร่ ตามจีบผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ก็ด่าบอกโอ้ยขี้เหร่ใหญ่ไม่เจียมตัว ด่าซะพี่มีมังอะเนาะว่าเขาอะด่าเขาอะไรเงี้ย แบบนางสวยไงงานนางก็หยิ่งนางก็เล่นตัวไง ทีนี้ ก็สร้างความเจ็บแค้นในใจให้ไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ เหมือนแบบว่าตั้งใจไว้เลย บอกมึงระวังละกันนะ บอก วันหนึ่งกูจะเอามึงทำเมียให้ได้ว่างั้น ทีนี้ เรื่องราวก็ผ่านไป นานละ อยู่มาวันหนึ่ง ผู้หญิงก็ อาซึ่งเป็นน้องพ่อของผู้หญิงคนเนี้ยเข้ามาเยี่ยมหลาน อาชายเป็นผู้ชาย มาก็เมามาเลยหมอเป็นคน ชอบกินเหล้า เมามาเลย มาหาหลานบอกจะขอมานอนกับหลานจะคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยไปว่างั้น ทีนี้ ก็อ้าวเมาอย่างงี้ก็ งั้นก็ไปนอนห้องฉันก็แล้วกันว่างั้น ไปนอนก็ห้องเลย บอกเดี๋ยวฉันจะนอนข้างนอกเอง นี่ หมอก็เปิดหน้าต่างไว้เด้ เปิดหน้าต่างนอนให้ลมโกรกเนาะ ที่ไอ้หนุ่มที่หมายปองสาวๆคนนี้ที่มันเจ็บแค้นน้ำใจไว้ผู้หญิงคนนี้ดูถูกไปค่ะ ผ่านมาเห็นหน้าต่างเปิดเอาละ จำได้ว่าห้องนี้เป็นห้องนอนของมึงว่างี้เนี่ยห้องนอนของสาวๆน่ะ นี่ก็ปีนเข้าไปหาเขาเด้ ไอ้อานี่ก็เมาหลับไม่รู้เรื่องอ่ะ ปีนเข้าไปหา ทีนี้ เข้าไป ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะไปถึงก็ไปคำมันมืดเนาะคำ ก็ อานี่นอนถอดเสื้อไหมล่ะก็ไปคำเจอจักแร่ เป็นง่ามก็ว่าเป็นง่ามขาเขา <laughs> ว่าเป็นง่ามขา ก็พูดอยู่ในใจนึกอยู่ในใจตัวเอง โธ่อีคนนี้สวยแต่นานะผู้หญิงอะไร พิการขาใหญ่ข้างเล็กข้างว่างั้น <laughs> ว่าเขา <laughs> แล้วก็ว่าเขาว่ามี ไอ้นี่ก็นิดหน่อยว่างั้น ทีนี้ก็เอาไว้ ช่างมันเถอะมันพิการก็ช่างมัน มันดูถูกเราเอาแม่งทำเมียซะว่างั้น <laughs> ก็ใส่ใหญ่เลยดิใส่กันเสร็จแล้วก็โดดออกหน้าต่างกลับไปเลย เสร็จแล้ว ตื่นเช้ามา ไอ้อาผู้ชายนี่ลุกขึ้นมาก็ตื่นก็โวยวายอะไรโอ๊ย อีนางมึงมานี่ดิเรียกหลานมึงมาเนี่ย ใครเนี่ยมาขากเสลดใส่จักแร้กู <laughs> ใครมาขากเสลดใส่จักแร้กูเนี่ยนะเฮ้ยเห็นกูนอนเมาก็ <laughs> ทำไมทำกันอย่างงี้ว่างั้น <laughs> ขำไปแล้ว <laughs> เอาพอ